มันพรีเมียมยังไง คือในมุมมองของผม คือผมดูแลเองทุกอย่าง ผม
เจ้าของดูแลเอง
ใช่ผมดูแลเองทุกอย่าง ผมมาทำงานเอง ผมไปส่งของเอง ผมดูทุกอย่าง
คุณภาพไข่แดง
คุณใช่ ผมทำเสร็จก็เช็ค ก่อนส่งก็เช็ค ส่งไปแล้วก็เช็คกับลูกค้าว่าคุณพอเอ่อลูกค้าพอใจไหมครับ สินค้าเป็นยังไง มีปัญหาตรงไหน เราดูแลตลอด ไม่ใช่ว่าคุณซื้อเราปุ๊บ เราส่งของปุ๊บ เราได้เงินแล้วจบกันไม่ใช่
ก็เรามาล้างไข่เป็ดไง
ก็นี่ไง
อย่าเพิ่งเอามา
อ่ะลองเลยก็ได้ลองเอาอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูได้
ลองเลยลองเลย จับให้มันแม่นๆเดี๋ยวไข่แตก เอาเอาฟองนี้ก่อนเอาฟองนี้ก่อน
ไม่มีถุงมือเหรอ
เอาถุงมือให้พี่บ้าง
ไม่ต้องจับมือไปเลย
มาแล้ว
เราเนี่ยไปขยะแขยงได้ไง ดมดิใช่ขี้เป็ดไหมดมดิ ใช่ไหมใช่ไข่เป็ดไหม
เป็ดเป็ดเป็ดแน่นอน มันหมอไหม หมอล้างไข่ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะมาล้างไข่
ผู้เชี่ยวชาญด้านการล้างไข่
ต้องใส่ไข่แนวตั้งหรือว่าแนวนอน
ปล่อยได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะลำเลียงด้วยด้วยระบบ เนี่ยเหรอ ปล่อยเลยครับ เราเราใช้เครื่องมันเนื่องจากว่ามันทุ่นเวลา จากเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ใช้ใช้กำมังใช้คนล้างเอ่ออัตราการทำงานคือ หนึ่งพัน แผงเนี่ยเราใช้เวลาล้างถึง สาม วัน แต่เราก็เปลี่ยนเพื่อย่นระยะเวลาการทำงานมาใช้เครื่อง มันจะใช้เวลาแค่ไม่เกิน ห้า ชั่วโมง คือมันสามารถคัดแยกได้ด้วยว่าไข่บุบไข่ร้าว เพราะว่าไข่ที่เป็นแบบนี้เราจะไม่สามารถเอามาดองได้
มันจะเน่าเลยใช่ไหม
มันจะพาให้เน่าทั้งถังเลย เพราะฉะนั้น
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่มัน อันนี้คือแยกเสียใช่ไหม
ใช้ได้ อันนี้คือใช้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันก็เป็นการคัดแยกไปในตัวจากเมื่อก่อนนี้เราต้องมานั่งดูว่าบุบหรือเปล่าอันไหนดองได้ไม่ได้
จริงๆคือถึงแม้ว่าจะมีกระบวนการเครื่องจักรมาช่วยมาทุ่นเวลาการทำงานแล้วก็ตามแต่ทุกอย่างมันยังต้องผ่านมือแล้วก็สายตาของมนุษย์อยู่
ใช่ ใช่ใช่เราก็ต้องตรวจเช็คอีกทีนึง
ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูพี่ยุ้งหลังจากเมื่อกี้เอาไข่เข้าเครื่องล้างแล้วจะเป็น ลองไข่นะคะผู้เชี่ยวชาญไปลองไข่ดู
ลองไข่ ไหนอ่ะ
ที่มาอย่างเงี้ยเราแทบไม่รู้เลยว่าคุณภาพของไข่ด้านในเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเรื่องของปัจจัยคืออาหารที่เป็ดกินเข้าไป
มันเป็นกระบวนการต้น ต้นกระบวนการผลิตเราต้องรู้ก่อนว่า เขาใช้อาหารอะไรหรือเราต้องการให้เขาใช้อาหารอะไร มัน หลายอย่างปัจจัยหลายอย่างโปรตีนเท่าไหร่แล้วจะต้องมีส่วนผสมอะไรที่จะทำให้มันแดงขึ้นมากกว่าเดิมที่ไม่ใช่สารเคมี ตรงนี้มันมันมันสำคัญกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเป็ดก็เลี้ยงเหมือนกันแต่ว่า ด้วย สภาพ โรงเรือนเป็นยังไงบ่อน้ำเป็นยังไงเป็ดสำคัญคือต้องมีบ่อน้ำกว้างๆเพื่อให้เขาผ่อนคลาย เขาก็เหมือนคนอะถ้ามันมีความสุขอะไรมันก็ดีไปหมดอะไรเงี้ย
แล้วอย่างถ้ามาเป็นอย่างเงี้ยเรารู้ได้เลยว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไง
ใช่อย่างเงี้ย เราสามารถรู้ได้เลยว่า เอ่อ เวลาเราตอกออกมาแล้วไข่แดงเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ จริงๆไข่แดงบางคนบอกว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่คือใหญ่ลูกเล็กคือเล็ก แต่บางครั้งลูกอาจจะเล็กกว่าแต่ไข่แดงก็เท่ากัน เพราะขนาดของไซส์ขึ้นอยู่กับอายุของเป็ด ซึ่งเป็ดสาวก็จะเป็น ไข่ที่ไซส์เล็กที่ประมาณ ตั้งละสิบแปดโลถึงยี่สิบโลแต่เราใช้ไข่ในในในรอบที่สองที่สามแล้วคือเราจะเน้นมาตรฐานว่ามันจะต้องเริ่มที่ยี่สิบสามโลแล้วคุณภาพมันจะเท่ากันหมด
เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่เราจะขายคือไอ้ไข่แดงที่อยู่ข้างในนั่นแหละ
ใช่เราเราเราไม่ได้ขายขายข้างนอกเราขายข้างในเราขายคุณภาพที่มันอยู่ข้างใน ซึ่งมัน มันเกี่ยวกับพวกโปรตีนอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ข้างในนี้ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ไซส์ข้างนอก
เอาไข่ที่ล้างไปผึ่ง
ใช่เราต้อง
แดดผึ่งลมให้แห้ง
ใช่เพื่อไม่ไม่ให้มีน้ำเลย
เพราะว่าน้ำจะทำให้มัน
จะพาให้ไข่เสียไข่เน่า
ต่อไปเราข้ามขั้นตอนกระบวนการตากแล้วก็ไปดูเลยว่าไข่ที่มันแห้งแล้วเนี่ยมันไปตรงไหนต่อนะคะ พาไปดู นี่พี่พี่ไก่สอนวิธีการจับไข่เขาเขาบอกไม่ใช่จับแล้ววางมันจับแล้วมันต้องหมุนดูว่ามันบุบหรือเปล่าด้วยเอาให้เขาสอน
ไหน
เวลาเราจับ
นี่นิ้วอ่ะ
เราไม่ได้เอาลงอย่างเงี้ยเราต้อง หมุนดูว่ามันมีรอยร้าวรอยบุบหรือเปล่า
ลองทำนี่สองมืออ่ะสองมือ
คลึงไข่อ่ะ
คือ
ครึ่งไข่
แล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ต้องเอาออกครับแบบใช้ไม่ได้
อ๋อ
ต้องเช็ดออก
แล้วก็แยกไว้นี้
ไม่เป็นไรค่ะเช็ดออกแล้วก็
แล้วก็วางลง
ใช่ เมื่อกี้สิบลูกที่ทำไปอ่ะ
ขน
อืมทั้งนั้น
แล้วก็จะเช็ดไข่
หยิบออกมาจากแผง แล้วก็คลึงไข่
แล้วก็คลึงไข่ว่ามันแตกหรือเปล่า
ดูผิว
เนียนแล้วก็เอาลง
แต่ละแต่ละถังต้องเขียนวันที่ทีนี้เราต้องดองเขาไปอีกนานแค่ไหน
เออก็ประมาณเดือนหนึ่ง
มันมีเร็วกว่านี้ไหม ห้าวันเจ็ดวันเนี้ยมีไหม
มีนะครับแต่ว่ามันมันมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกสารเคมีเพื่อเพื่อเร่งให้มัน
อ๋อมันทำได้เหรอ
ทำได้ครับเพื่อเร่งให้มันจับตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเราไม่ไม่เลือกใช้ดีกว่า
ถ้า มันอันตราย
อันตรายครับ
เฮ้ยจริงๆถ้าถ้าไม่มาอย่างนี้เราเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วไข่เค็มเราสามารถดองห้าวันเจ็ดวันก็ได้เนาะเพราะอันนี้คืออย่างน้อยต้องคือหนึ่งเดือนขึ้นไปเท่านั้นถูกไหมคะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยไม่ห้ามเปิดฝาห้ามไปยุ่งอะไรกับมันถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ คือ
แล้วเปิดฝาเช็คได้ไหมระหว่างนี้
เราจะเปิดเช็คทุกวันว่า
อืม
มีไข่ที่จะพาให้ให้มันเสียหายไหมอย่างถ้าเกิด
อืม
มีไข่ที่บุบอยู่แล้วเราเราหลุดหลุดการตรวจไปเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเราต้องรีบเอาออก
อืม
ถ้าเราไม่เอาออกคือพากันเน่าหมดถังเลย
อืมวันนี้มีไข่ที่ดองเค็มเรียบร้อยแล้วพอพร้อมที่จะเขาเรียกว่าอะไรแกะมันออกมาให้เราดูไหมเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดู
มีครับมีครับ ได้ได้ครับ
มาช่วยดู
ว่าเรา ไม่ได้ผสมอะไรเลย
ใช่เหมือนตอกสดเลยอะ ตีสามเสร็จ ทำให้เร็วเหมือน
เป็นไงเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่กระบวนการล้าง
อืมตั้งแต่กระบวนการล้างเลยคือ เอาเริ่มตั้งแต่ไข่ที่ยังไม่ล้างดีกว่าอันนี้ไม่ได้เวอร์นะคือบางลูกอ่ะเราจะเห็นเลยว่าคือถ้าเราคือเราเห็นเราเห็นในแผงแล้วมันเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่พอเรายกส่องอ่ะสีชมพูมันชัดเจนคือเขาเรียกว่าแบบสีแดงมันทะลุเปลือกไข่มาทำให้เปลือกไข่ที่สีขาวเป็นสีชมพูใช่ปะแล้วพอล้างมันก็เหมือนเปลือกใสขึ้นพอเอาเห็นกรรมวิธีการดองแล้วพอมาคัดแยกอ่ะตอนที่ตอนที่แกะเขาเรียกว่าแกะแกะไข่
แกะไข่แดง
เออกระเทาะเปลือกอ่ะพอเราเห็นนะที่เขารีดไข่ขาวอ่ะคือมันก็เงาแบบนี้แล้วอ่ะมันแดงแล้วมันก็เงาใช่ไหมแล้วพอมาใส่เครื่องอบความเงามันก็ไม่ได้หายไปนะคะความแดงก็ไม่ได้หายไปพอจนถึงกระบวนการขั้นตอนที่จะซีลอ่ะมันก็ยังแบบคงสภาพเหมือนเดิมเนาะมันเลยมันเลยแบบเออมันเป็นพรีเมียมได้แล้วก็ขนาดของไซส์เขาอะค่ะที่เขาแยกไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กคือไม่คือถ้ามองด้วยตาเปล่าอะ
พาไปดูเลยพี่เนี่ย
เนี่ยไอให้อย่างอย่างให้ดูเนี่ยอะให้ให้ถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ใช่ปะ นี่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยใหญ่ อันนี้เป็นไซส์กลาง ก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยถ้ามองถ้ามองด้วยสายตาแต่ว่าที่โรงงานเขาก็เป็นมืออาชีพนะเขาก็จะคือจับแล้วเขาก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้ไซส์ใหญ่นะอันนี้ไซส์กลางเนี่ยค่ะ ให้ดูไซส์ใหญ่ อืม นี่ไซส์ใหญ่ใหญ่มากกลมมากแล้วก็ให้เทียบกับไซส์เล็กดีกว่าไซส์เล็กคืออันนี้อ่ะ นี่คือไซส์เล็กของเขา นี่คือไซส์ใหญ่ของเขา คือไม่ต้องเทียบกับไซส์กลาง เทียบแค่ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กก็ดูดิ มันก็ไม่ต่างกันมากแล้ว แต่ถามว่าไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กจากจากที่เรามาดูที่โรงงานว่าว่ามันต่างกันแค่ขนาดไซส์ที่นิดเดียว แต่ว่าสีเหมือนเดิมนะคะ สีเงาวาวแดงเหมือนเดิม แต่ว่าแล้วก็คุณภาพไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ
แดงตั้งแต่ตอกออกมาจากจากไข่เลย
แดงตั้งแต่เอาอย่างนี้ดีกว่า แดงตั้งแต่ตูดเป็ดมดลูกเป็ดมายันจากแพ็คซีลนี่ก็คือแดงแบบนั้นมาเลยนะคะ
ไป อ่าทางนี้ทางนี้ ไข่เค็มพรีเมียม
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมไข่เค็มพรีเมียมค่ะตั้งแต่กระบวนการแรกนะคะ
ตอนนี้
จนถึงกระบวนการสุดท้ายนะคะ
แล้วต่อไปพี่นิ่มก็จะชิมให้ดู
พร้อมแล้ว จริงๆมันกินได้แล้ว เดี๋ยวเขาบอกว่ามันกินได้แล้ว
พี่นิ่ม
ยุ้งจะชิมให้ดูนะคะ
พี่นิ่มจะชิมให้ดู
อ้าปาก
คนละครึ่งไหม
นี่ไงอ้าปากเลย
ได้ได้
เออ กินได้เลย เป็นไง
ก็เหมือนไข่แดงอะ แต่มันแบบ มันเลยอะ อืม นะมัน
มัน
เอาไปยำอะอร่อยเลย
มันมันแล้วมันก็
มันเหนียวอืมหนึบหนึบด้วยอ่ะ
หนึบ มันเหนียวหนึบด้วยอ่ะ
อืม
อืมลุงนี้กินกินไข่เค็มเปล่าๆมันก็แบบเหนียวหนึบเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วแล้วมันแล้วความเค็มของมันคือมันบางๆ มันไม่ได้แบบเค็มปี๊ดอ่ะ มันบางๆเนี่ยเค็มบางๆ
ไปทำอะไรก็ไม่รู้